แสงแดดยามเช้าของกรุงโซลลอดผ่านหน้าต่างบานเล็กของอพาร์ตเมนต์ในย่านอีแทวอนซาดส่องลงบนผืนผ้าใบที่ยังว่างเปล่า คิมฮานาศิลปินสาวลูกครึ่งเกาหลีแอฟริกันวัย ยี่สิบห้า ปี ยืนมองด้วยแววตาครุ่นคิด ผมหยิกฟูสีดำขลับของเธอมัดรวบไว้หลวมๆเผยให้เห็นต่างหูห่วงใยที่ขยับไหวน้อยๆ ทุกครั้งที่เธอเทือนไฮเวอร์ ห้องใต้หลังคาแห่งนี้คือโลกทั้งใบของเธอ ที่ซึ่งความคิดสร้างสรรค์และความฝันโบยบินได้อย่างอิสระ ฮานากำลังจดจ่ออยู่กับผลงานชุดเงาสะท้อนในเมืองใหญ่ ภาพวาดที่พยายามจับเศษเสี้ยวความรู้สึกของผู้คนในมหานครแห่งนี้ ความโดดเดี่ยว ความหวัง ความสับสนลนหมานที่ซ่อนอยู่ภายใต้แสงสีและความศิวิไลผิวสี น้ำผึ้งเข้มของเธอตัดกับเสื้อยืดลายกราฟฟิตี้สีสด และกางเกงยีนขาสั้นที่เป็นสไตล์ประจำตัว มันคือการประกาศตัวตนอย่างเงียบงันในสังคมที่ส่วนใหญ่มองเธอด้วยสายตาเคลือบแคลงสงสัยระคนอยากรู้อยากเห็นเสียงจอแจจากตอกซอยด้านล่าง ลอยเข้ามาเป็นระยะกลิ่นควันจากร้านปิ้งย่างกลิ่นหอม กรุ่นของขนมปังอบใหม่จากร้านเบเกอรี่ฝรั่งเศส ผสมปนเปกับเสียงเพลงเคป๊อปที่ดังมาจากร้านค้าฝั่งตรงข้าม อีแทวอนคือความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่จออับต้องได้ คือบ้านเพียงแห่งเดียวที่ฮานารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง แม้ว่าบางครั้งความเป็นส่วนหนึ่งนั้นจะเปราะบางราวกับแก้วก็ตาม ป้าโช ฮานาทักทายหญิงชราเจ้าของร้านชำเล็กตรงหัวมุมทนด้วยรอยยิ้ม คุณป้าโชมินจีคือหนึ่งในไม่กี่คนที่มองผ่านสีผิวและเชื้อชาติของเธอ หญิงชราผมสีดอกเหลาเงยหน้าจากกองผักยิ้มตอบอย่างเอ็นดู อ้าวหนูฮานา วันนี้จะวาดรูปอะไรอีกละ่ะ ยังคิดไม่ออกเลยครับป้า ฮานาหัวเราะเบาๆ เลยว่าจะมาหาแรงบันดาลใจแถวนี้ แถวนี้มีเรื่องให้วาดเยอะแยะไป คุณเปาโชพูดพลางจัดของ ทั้งเรื่องดี เรื่องร้ายปะปนกันไปเหมือนสีในกล่องของหนูนั่นแหละฮานาพยักหน้ารับเธอรู้ดีว่าคำพูดของคุณป้าโชคือความจริงอีแทวอนเต็มไปด้วย เรื่องราวที่รอการค้นพบค่ำคืนนั้น หลังจากใช้เวลาทั้งวันไปกับการสเก็ตภาพ ผู้คนและมุมต่างๆของอีแทวอนฮานาแวะเข้าร้านสะดวกซื้อเพื่อหาอะไรดื่มรองท้อง ขณะที่เธอกำลังเลือกเครื่องดื่มอยู่นั่นเอง เสียงเอ๊ะโอยวายก็ดังขึ้นจากด้านหน้าเคาน์เตอร์ กลุ่มวัยรุ่นชายหญิงสี่ห้าคนกำลังมีปากเสียงกับพนักงานหนุ่ม ท่าทางเหมือนจะพยายามขโมยของแล้วถูกจับได้ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น เมื่อหนึ่งในนั้นผลักพนักงานจนล้มลง ทันใดนั้นชายวัยกลางคนในชุดธรรมดาแต่ดูทะมัดทะแมงก็ก้าวเข้ามาในร้านอย่างรวดเร็ว เขาคือนักสืบพักจุนซอ ดวงตาเรียวเล็กของเขากวาดมองไปทั่วร้านอย่างประเมิน แล้วมาหยุดอยู่ที่ฮาน่า ซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ด้วยผิวสีที่โดดเด่นและสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนใครฮานากลายเป็นเป้าสายตาทันที คุณ ยังคิดไม่ออกเลยครับป้า ฮานาหัวเราะเบาๆเลยว่าจะมาหาแรงบันดาลใจแถวนี้ แถวนี้มีเรื่องให้วาดเยอะแยะไป คุณป้าโชพูดพลางจัดของ ทั้งเรื่องดี เรื่องร้ายปะปนกันไปเหมือนสีกล่องของหนูนั่นแหละ ฮานาพยักหน้ารับเธอ รู้ดีว่าคำพูดของคุณป้าโชคือความจริง อีแทวออนเต็มไปด้วยเรื่องราวที่รอการค้นพบค่ำคืนนั้น หลังจากใช้เวลาทั้งวันไปไปกับการสเก็ต ภาพผู้คนและมุมต่างๆของอีแทวออนฮานาแวะเข้าร้านสะดวกซื้อ เพื่อหาอะไรดื่มรองท้อง ขณะที่เธอกำลังเลือกเครื่องดื่มอยู่นั่นเอง เสียงแอะเอาไวๆก็ดังขึ้นจากด้านหน้าเคาน์เตอร์ กลุ่มวัยรุ่นชายหญิงสี่ห้าคนกำลังมีปากเสียงกับพนักงานหนุ่มท่าทางเหมือนจะพยายามขโมยของแล้วถูกจับได้ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น เมื่อหนึ่งในนั้นผลักพนักงานจนล้มลงมานี่สิ นักสืบพักชี้นิ้วมาที่ฮาน่าน้ำเสียงห้วนและเต็มไปด้วยอำนาจ ฮาน่าตกใจหันมองซ้ายขวา ฉันเหรอคะ ก็คุณนะสิ ยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น เป็นพวกเดียวกับไอเด็กเวรพวกนี้หรือเปล่า นักสืบพักเดินตรงเข้ามาฮาน่า แววตาของเขาเต็มไปด้วยอคติและความไม่ไว้วางใจอย่างชัดเจน เปล่านะคะ ฉันแค่มาซื้อของ ฮานาพยายามตอบอย่างสุภาพ แต่ในใจเริ่มรู้สึกไม่ดี พนักงานร้านที่เพิ่งลุกขึ้นยืนได้พยายามจะอธิบาย เธอไม่เกี่ยวครับ คุณตำรวจ เธอเพิ่งเข้ามา แต่นักสืบพักไม่สนใจฟัง เขาจ้องมองฮาน่าตั้งแต่หัวจดเท้า หน้าตาอย่างนี้ แต่งตัวอย่างนี้ ไม่น่าไว้ใจ ขอตรวจค้นหน่อยสิ เขาพูดพลางจะเข้ามาคว้าแขนฮาน่า เดี๋ยวก่อนคะ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฮานาถอ้อยหลังกอดกระเป๋าตัวเองแน่น ความรู้สึกอับอายและโกรธแค้นเริ่มประทุขึ้นในใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่ครั้งนี้มันรุนแรงและคุกคามกว่าทุกครั้ง นักสืบพักสยะยิ้ม พวกคุณนะ มักจะสร้างปัญหาเสมอ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในใจของฮาน่า เหตุการณ์ในร้านสะดวกซื้อวันนั้นจบลง ด้วยการที่นักสืบพักยอมปล่อยตัวฮาน่าไป หลังจากพนักงานร้านยืนยันหนักแน่นว่าเธอไม่เกี่ยวข้อง และกล้องวงจรปิดก็แสดงภาพชัดเจน แต่สายตาและคำพูดของนักสืบพักยังคงตามหลอกหลอน ฮานามันเป็นเหมือนเงาดำที่เริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิตอันสงบสุขของเธอ ไม่กี่วันต่อมาขณะที่ฮานากำลังทำงานศิลปะอยู่ในสตูดิโอใต้ดินของเธอ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น นักสืบพักยืนอยู่ที่นั่น นายนาเรียบเฉย แต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความสงสัย ผมมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีที่ร้านสะดวกซื้อวันนั้น เขาพูดพลางก้าวเข้ามาในห้อง โดยไม่รอคำเชิญ ฉันให้การไปหมดแล้วนี่คะฮานารู้สึกอึดอัดนักสืบพักมองไปรอบๆห้องสตูดิโอเล็กๆที่เต็มไปด้วยผืนผ้าสีและอุปกรณ์ศิลปะ สายตาของเขาดูเหมือนจะกำลังประเมินค่าทุกสิ่ง คุณรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นใช่ไหม บอกความจริงมาดีกว่า อย่าให้เรื่องมันยาว เขาหันมาจ้องฮานา กดดันด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ฉันไม่รู้จักพวกเขาจริงๆฮานายืนยันหนักแน่น แต่หัวใจเริ่มเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น การมาเยือนของนักสืบพักไม่ได้จบลงแค่วันนั้น เขายังคงแวะเวียนมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ อ้างว่ามีคำถามใหม่ๆ หรือบางครั้งก็แค่มายืนมองจากฝั่งตรงข้ามทนทำให้ฮานารู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา ความสงบสุขในการทำงานศิลปะของเธอ เริ่มถูกรบกวนสมาธิ กระจิตกระจิง ความคิดสร้างสรรค์หดหายไปพร้อมกับความหวาดระแวงที่เพิ่มมากขึ้น เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณป้าโช และและอียูจินเพื่อนรุ่นน้องนักศึกษานิเทศศาสตร์หัวก้าวหน้าที่มักจะแวะมาหาฟังคุณป้าโชขมวดคิ้ว ไอ้ตำรวจคนนี้นิสัยไม่ดีเลยนะ หนูต้องระวังตัวให้มาก หญิงชราตบหลังมือฮานาเบาเป็นเชิงให้กำลังใจ ส่วนยูจินนั้นมีท่าทีกระตือรือร้นกว่า พี่ฮานาคะหนูว่ามันแปลกๆนะคะ ตำรวจที่ไหนจะมาตามต่อไอ้เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ไม่เลิก หนูจะลองหาข้อมูลของตาคนนี้ดู ดวงตาของยูจินเป็นประกายอย่างมุ่งมั่น เธอเก่งเรื่องเทคโนโลยีและมักจะรู้อะไรต่อมีอะไรในโลกออนไลน์เสมอ สถานการณ์เลวร้ายลงเมื่อนักสืบพักเรียกฮานาไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจหลายครั้ง ห้องสอบสวนสี่เหลี่ยมเล็กเกมที่มีเพียงโต๊ะเหล็กและเก้าอี้สองตัว สร้างบรรยากาศที่กดดันและน่าสะพรึงกลัว นักสืบพักใช้คำถามชี้นำ พยายามทำให้ฮานาสับสน และยอมรับในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำ ถ้าคุณให้ความร่วมมือ บางทีโทษอาจจะเบาลงนะ เขาพูดลอยๆ แต่แฝงในคมคู่ ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในย่านอีแทวอน ผู้หญิงผิวสีคนนั้นน่ะเหรอ เห็นว่ามีเรื่องกับตำรวจนะ ได้ยินว่านางเป็นพวกแก๊งอันธพาลปลอมตัวมาเป็นศิลปิน คำพูดเหล่านี้เหมือนเข็มเล็กๆที่ทิ่มแทงหัวใจฮานาทีละน้อย เพื่อนบ้านบางคนที่เคยยิ้มทักทายก็เริ่มหลบหน้า ร้านค้าบางร้านมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปที่เปลี่ยนไป ความรู้สึกโดดเดี่ยวเริ่มกัดกินฮานาอย่างช้า วันหนึ่ง นักสืบพักยื่นภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดให้ฮานาดู นี่ไงหลักฐาน คุณยืนอยู่ใกล้กับหัวหน้าแก๊งเด็กนั่นเลย เห็นไหม ภาพนั้นเบลอและถูกตัดมาเพียงบางส่วน ทำให้ดูเหมือนฮานากำลังพูดคุยกับหนึ่งในวัยรุ่นกลุ่มนั้นอย่างสนิทสนม นี่มันไม่จริง ภาพนี้มัน ฮานาพยายามจะเถียง แต่เสียงของเธอสั่นเครือ หลักฐานมันชัดเจนนะคุณ นักสืบพักพูดด้วยน้ำเสียงของผู้ชนะ ยอมรับมาซะดีฮานากลับมาที่ห้องด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง เธอทิ้งตัวลงบนเตียง น้ำตาไหลอาบแก้ม ความฝันที่จะมีนิทรรศการศิลปะของตัวเอง ดูเหมือนจะพังทลายลงตรงหน้า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเธอกำลังถูกย่ำยี เธอทำอะไรผิด เพียงเพราะเธอแตกต่างกันหรือ คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แล้ว ท่ามกลางความมืดมิดนั้นเอง ประกายไฟเล็กๆของความท้าทายก็เริ่มจุดติดขึ้นในใจของฮันนา เธอจะไม่ยอมแพ้ เธอไม่ได้ทำอะไรผิด และเธอจะสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เธอเช็ดน้ำตา ลุกขึ้นนั่งอย่างมุ่งมั่น ยูจิน ช่วยพี่ด้วย ฮานาโทรหายูจินทันที ยูจินรับปากอย่างแข็งขัน ได้เลย พี่ฮานา หนูจะช่วยพี่เต็มที่ เราต้องหาความจริงให้ได้ การต่อสู้ของคิมฮานาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ยูจินใช้ทักษะด้านเทคโนโลยีของเธออย่างเต็มความสามารถ เธอเริ่มจากการค้นหาข้อมูลของนักสืบพักจุนซอ ในระบบฐานข้อมูลสาธารณะและข่าวสารเก่า พี่ฮานาคะหนูเจออะไรบางอย่าง ยูจินโทรมาบอกด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น นักสืบคนนี้เคยมีเรื่องร้องเรียนคล้ายกันนี้มาก่อนค่ะ เกี่ยวกับการใช้อำนาจเกินกว่าเหตุกับคนต่างชาติ แต่เรื่องก็เงียบไป ข้อมูลนี้จุดประกายความหวังให้ฮานา อย่างน้อยเธอก็ไม่ใช่เหยื่อรายแรก แล้วเรื่องกล้องวงจรปิดและยูจิน พอจะหาตัวเต็มๆได้ไหม การต่อสู้ของคิมฮานาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ยูจินใช้ทักษะด้านเทคโนโลยีของเธออย่างเต็มความสามารถ เธอเริ่มจากการค้นหาข้อมูลของนักสืบพักจุนซอ ในระบบฐานข้อมูลสาธารณะและข่าวสารเก่า พี่ฮานาคะหนูเจออะไรบางอย่าง ยูจินโทรมาบอกด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น หนูกำลังพยายามอยู่ค่ะ พี่กล้องของร้านสะดวกซื้อไฟมันแปลกๆเหมือนถูกแก้ไข แต่หนูจะลองหากล้องจากร้านค้าใกล้เคียง หรือกล้องติดรถยนต์แถวนั้นดู อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ในขณะเดียวกัน คุณปาโชก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ หญิงชราใช้ความสัมพันธ์อันดีกับคนในละแวกนั้น คอยสอบถามข้อมูล เธอไปคุยกับพนักงานร้านสะดวกซื้อคนเดิม ซึ่งตอนนี้ดูหวาดกลัวและไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก เขาถูกข่มขู่นะหนู คุณปาโชกลับมาบอกฮานาด้วยสีหน้ากังวล แต่ปาวจะพยายามกล่อมเขาดู การรวบรวมหลักฐานเป็นไปด้วยความยากลำบาก พยานบางคนปิดปากเงียบเพราะกลัวอิทธิพลของตำรวจ ยูจินพบว่าไฟกล้องวงจรปิดจากบางจุดถูกลบไปอย่างน่าสงสัย มีคนจงใจทำลายหลักฐานแน่ๆครับพี่ ยูจินกัดฟันกรอดหน้า เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น มันเหมือนตาข่ายที่ค่อยลัดเข้ามา เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงอันตรายทุกครั้ง ที่นักสืบพักติดต่อมา หรือแวะมาหาที่ห้องเธอจะแอบเปิดเครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์มือถือไว้ มันอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่เธอมี หากเขาพลั้งปากพูดอะไรออกมา นักสืบภาคเริ่มรู้ตัวว่าฮานาไม่ได้ยอมจำนนง่ายๆเขาจึงเพิ่มแรงกดดันมากขึ้น หนูกำลังพยายามอยู่ค่ะ พี่กล้องของร้านสะดวกซื้อไฟไฟ มันแปลกแท่งเหมือนถูกแก้ไข แต่หนูจะลองหากล้องจากร้านค้าใกล้เคียง หรือกล้องติดรถยนต์แถวนั้น ดูอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ในขณะเดียวกัน คุณเป้าโชก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหญิงชราใช้ความสัมพันธ์อันดีกับคนในละแวกนั้น คอยได้สอบถามข้อมูลเธอไปคุยกับพนักงานร้านสะดวกซื้อคนเดิม ซึ่งตอนนี้ดูหวาดกลัวและไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก เขาถูกข่มขู่นะหนู คุณเป้าโชคกลับมาบอกฮาน่าด้วยสีหน้ากังวล แต่เป้าจะพยายามกล่อมเขาดู การรวบรวมหลักฐานเป็นไปด้วยความยากลำบาก วันหนึ่งเขาไปพบเจ้าของแกลเลอรี่เล็กติกที่ฮานาติดต่อไว้เพื่อจัดนิทรรศการ คุณแน่ใจแล้วเหรอ ที่จะให้คนที่มีคดีติดตัวแบบนี้มาจัดแสดงงานในที่ของคุณ คำพูดของนักสืบพักทำให้เจ้าของแกลเลอรี่ลังเล และเริ่มตีตัวออกฮานา ความฝันของฮานากำลังจะถูกทำลายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นง่ายๆ ฉันจะสู้ ฮานาบอกกับตัวเองในกระจก แววตาของเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ยูจินเสนอให้ติดต่อทนายความอาสาว ที่ทำงานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส นูมีรุ่นพี่ที่รู้จักคนหนึ่งค่ะ เขาอาจจะช่วยเราได้ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ง่ายเลย มันเหมือนการเดินฝ่าพายุที่มองไม่เห็นทางออก แต่ฮานาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เธอมียูจิน ผู้เปี่ยมไปด้วยพลังและความมุ่งมั่นคุณป้าโช ผู้มอบความอบอุ่นและกำลังใจ และตอนนี้อาจจะมีทนายความอาสาเข้ามาช่วยอีกแรงคืนหนึ่ง ขณะที่ฮานากำลังนั่งทำงานศิลปะชิ้นใหม่อย่างเงียบ เสียงควายนี่ละตะคุไฮเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงเคาะธรรมดามันดังและหนักแน่นจนน่ากลัว เมื่อฮานาเปิดประตู เธอก็พบกับนักสืบพัก และตำรวจในเครื่องแบบอีกสองนายยืนอยู่หน้าห้อง คิมฮานาเรามีหมายค้นและหมายจับคุณ นักสืบพักพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาพลางยื่นเอกสารให้เธอ คุณถูกจับกลุ่มในข้อหา มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอันธพาลและขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ หัวใจของฮานาหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดจุกอยู่ที่ลำคอ ตำรวจสองนายเข้ามาควบคุมตัวเธอ เดี๋ยวก่อนครับ ฮานาบอกกับตัวเองในกระจก แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ยูจินเสนอให้ติดต่อทนายความอาสาที่ทำงานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส หนูมีรุ่นพี่ที่รู้จักคนหนึ่งคะ เขาอาจจะช่วยเราได้ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ง่ายเลย มันเหมือนการเดินฝ่าพายุที่มองไม่เห็นทางออก แต่ฮานาไม่ได้อยู่คนเดียว อีกต่อไป เธอมียูจินผู้เปี่ยมไปด้วยพลังและความมุ่งมั่นคุณป้าโชผู้มอบความอบอุ่นและกำลังใจ และตอนนี้อาจจะมีทนายความอาสาเข้ามาช่วยอีกแรงคืนหนึ่ง ขณะที่ฮานากำลังนั่งทำงานศิลปะชิ้นใหม่อย่างเงียบ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงเคาะธรรมดามันดังและหนักแน่นจนน่ากลัว เมื่อฮานาเปิดประตู เธอก็พบกับนักสืบพักและตำรวจในเครื่องแบบอีกสองนายยืนอยู่หน้าห้อง คิมฮานาเรามีหมายคุณและหมายจับคุณ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากทางเดิน ยูจินทนายความอาสาชื่อคังมินยอกและคุณป้าโชปรากฏตัวขึ้นพร้อมกัน ยูจินถือแท็บเล็ตอยู่ในมือหน้าจอแสดงภาพวิดีโอที่กำลังเล่นอยู่ พวกคุณกำลังทำอะไรกัน นักสืบพักหันไปตวาด แต่แววตาของเขาเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย เมื่อเห็นทนายคัง เรามีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าคุณพักจุนซอกำลังใช้อำนาจในทางที่ผิด และพยายามสร้างหลักฐานเท็จเพื่อใส่ร้ายคุณคิมฮานา ทนายคังพูดด้วยน้ำเสียงหนักๆแน่นและมั่นคง ยูจินชูแท็บเล็ตขึ้น นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งของร้านสะดวกซื้อค่ะ แสดงให้เห็นชัดเจนว่าพี่ฮานาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย และที่สำคัญกว่านั้น มันยังจับภาพได้ว่าหลังจากพี่ฮานาออกจากร้านไปแล้ว นักสืบพักได้พูดคุยกับพนักงานร้านในลักษณะข่มขู่ด้วยค่ะ ภาพในแท็บเล็ตชัดเจนกว่าภาพที่นักสืบพักเคยเอาให้ฮานาดูมาก มันแสดงให้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญมีเสียงสนทนาที่ยูจินพยายามกู้คืนมาได้บางส่วน ซึ่งสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเธอ นอกจากนี้ยูจินพูดต่อ พนักงานร้านสะดวกซื้อคนนั้น เขายินดีที่จะมาเป็นพยานให้พี่ฮาน่าแล้วค่ะ เขาทนเห็นคนบริสุทธิ์ถูกรังแกไม่ไหวอีกต่อไป คุณป้าโชเดินเข้าไปตบไหล่พนักงานร้านหนุ่มที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างหลังทนายคัง กล้าหาญมากนะพ่อหนุ่ม นักสืบพักหน้าซีดเผือด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน นักสืบพักหันไปตวาด แต่แววตาของเขาเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย เมื่อเห็นทนายคัง เรามีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าคุณพักจุนซอกำลังใช้อำนาจในทางที่ผิด และพยายามสร้างหลักฐานเท็จ เพื่อใส่ร้ายคุณคิมฮาน่า ทนายคังพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น และมั่นคงยูจินชูแท็บเล็ตขึ้น นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งของร้านสะดวกซื้อค่ะ แสดงให้เห็นชัดเจนว่าพี่ฮานาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย และที่สำคัญกว่านั้น มันยังจับภาพได้ว่าหลังจากพี่ฮานาออกจากร้านไปแล้ว นักสืบพักได้พูดคุยกับพนักงานร้านในลักษณะข่มขู่ด้วยค่ะ ภาพในแท็บเล็ตชัดเจนกว่า ภาพที่นักสืบพักเคยเอาให้ฮานาดูมาก มันแสดงให้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญมีเสียงสนทนาที่ยูจินพยายามกู้คืนมาได้บางส่วน ซึ่งสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเธอ นอกจากนี้ ยูจินพูดต่อ พนักงานร้านสะดวกซื้อคนนั้น เขายินดีที่จะมาเป็นพยานให้พี่ฮาน่าแล้วค่ะ เขาทนเห็นคนบริสุทธิ์ถูกรังแกไม่ไหวอีกต่อไป พวกคุณกำลังกุเรื่องขึ้นมา ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ทนายคังพูดพลางหยิบโทรศัพท์มือถือของฮาน่าขึ้นมา เรามีบันทึกเสียงการสนทนาหลายครั้งระหว่างคุณคิมฮาน่ากับนักสืบพัก ซึ่งเผยให้เห็นพฤติกรรมการข่มขู่ การชี้นำ และการพยายามสร้างแรงกดดันอย่างชัดเจน ยูจินเสริมขึ้นอย่างรวดเร็ว และตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังถูกไลฟ์สดผ่านเพจข่าวอิสระ เพจหนึ่งค่ะ ผู้คนนับหมื่นกำลังดูอยู่ว่าความยุติธรรมในประเทศนี้มันเป็นยังไง นักสืบพักตัวแข็งทื่อเหมือนถูกสาปเขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างเพื่อแก้ตัวคำพูดทั้งหมดหายไปไปอากาศ แรงกดดันจากทุกทิศทางถาโถมเข้าใส่เขา ทั้งหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ สายตาของเพื่อนร่วมงานที่มองมาอย่างเคลือบแคลง และที่สำคัญที่สุดคือสายตาของสาธารณชนที่กำลังจับจ้องผ่านหน้าจอทันใดนั้น ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของนักสืบพักก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของฮาน่าคงได้รับแจ้งจากทนายคังหรือเห็นไลฟ์สดนั้นแล้ว สีหน้าของเขาเคร่งเครียดและไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด นักสืบพักเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่ เสียงของผู้บังคับบัญชาดังก้องไปทั่วบริเวณการเผชิญหน้าครั้งนี้ จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของนักสืบพักจุนซออย่างสิ้นเชิงหลักฐานทั้งหมด มัดตัวเขาแน่นหนาจนดิ้นไม่หลุดนัก สืบพักจุนซอถูกสั่งพักงานทันที และมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง เรื่องราวการใช้อำนาจในทางที่ผิด และอคติทางเชื้อชาติของเขาถูกเปิดโปงในวงกว้าง ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และสำนักข่าวอิสระหลายแห่งสร้างความสั่นสะเทือนให้กับกรมตำรวจไม่น้อย และกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางในสังคม ถึงปัญหาการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ และความยุติธรรม ที่คนชายขอบมักต้องเผชิญคิมฮานาพ้นจากข้อกล่าวหา หมดอิสรภาพที่เกือบจะสูญเสียไปกลับคืนมาอีกครั้ง แต่ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้หอมหวานอย่างที่คิด เหตุการณ์ทั้งหมดทิ้งรอยแผลลึกไว้ในใจของเธอ ความหวาดระแวง ความรู้สึกไม่ปลอดภัย และความทรงจำอันเจ็บปวดจากการถูกคุกคาม และย่ำยีศักดิศรี ความเป็นมนุษย์ยังคงตามหลอกหลอนเธออยู่ เป็นระยะ เธอใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเยียวยาจิตใจตัวเองสตูดโอใต้หลังคาที่เคยเงียบเหงากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ฮานาถ่ายทอดความรู้สึกทั้งหมด ที่อัดอั้นอยู่ข้างในลงบนผืนผ้าใบ สีสันที่เคยสดใสในงานของเธอบางครั้งก็หม่นหมองลง แต่ในความมืดมิดนั้นก็ยังมีประกายแส